ชื่ออะไร ชื่ออะไร ต้นข้าวพ่อเขาชื่อ
พ่อข้าวเจ้าค่ะข้าวเจ้า
ชื่อข้าวเจ้า
พ่อข้าวเจ้าแม่ข้าวสวย
ไซบีเรียน โอ้โห อันนี้
เสียงออร์แกนโวยวายอยู่
เหรอ ออร์แกนโวยวาย ดู ต้นข้าว มันต้นข้าวหรือต้นอะไร โอ้มีชื่อด้วย
เล่นกับพี่แกนไหมเล่นกับพี่แกนก็จะเหม็นนะ
เดี๋ยวนะรอๆหน่อยถ่ายรอๆให้หน่อย รอ เนี่ยอย่าหล่นนะอย่าหล่นนะ โอ้น่ารักจัง อุ้มนอนอุ้มหกอยู่นี่ เฮ้ย ไอ้รูปรอ อุ้มอย่างนี้ได้เลยนะ อุ้มอย่างนี้ได้เลย อ่ะจะหลับได้เลยลูก จะหลับได้เลย ดูหน่อยดูหน่อยสวัสดีครับนะสวัสดีครับนะ สวัสดีครับ ไม่รู้เรื่องเลย บาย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 
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับช่องต้นข้าว หมาด็อกแด็ก นะคะก็วันนี้นะคะ ไม่เลยเพิ่งตื่น มองหน้า <laughs> คืออยากลงนะ จากที่ทุกคนนะคะก็ได้เห็นคลิปใน TikTok แล้วนะคะเมื่อวานนะคะน้องต้นข้าวนะก็ไปแวะหาคุณครูสลามานะคะตอนแรกกะเอาหม่ำไปฝากนะพี่แพรวากับครูกับพี่อ้อมเฉยๆนะคะแต่บังเอิญว่า ครูกลับมาจาก ถ่ายรายการพอดีนะก็เลยได้เจอน้องนะคะแล้วก็ถ่ายคลิปลง TikTok ไปที่พี่ๆเห็นกันนะคะก็เดี๋ยววันนี้เนาะ ต้นข้าวจะพาพี่ๆไปดูบรรยากาศนะคะ ที่สตูสบายใจเมื่อวานนะว่าเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ
นะ ทำไมมันบ้วนไปเปล่า
ถ้ามันโตขึ้นมันจะเพียว
บ้วนไปเปล่า โอ้ โอ้
ไหน
พออยู่
ได้
เล่นบอล
ตาสีฟ้าเลยเว้ยตาสีฟ้าเลย
โควิดมาดิโควิด
นี่อะไรต้นข้าวเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ ต้นข้าวมีชื่อเลย ขวามือเป็นยังขวามือ
ยังเลย
ขวามือ
เพิ่ง45 วันค่ะ
เอาละตัวโตเหมือนกันนะ เพิ่งไปฉีดวัคซีนกันมาน่ะ
ได้ชื่ออะไร
กิน
อ๋อ ผมสิงหา
ซิโนฟาร์ม
กี่วันละ
45 วัน
ผมเป็นฮัสกี้
ชื่ออะไรลูก
เอามาเลี้ยง
ต้นข้าวสมัครเป็นพระเอก MV เพลงเลย
ดมกลิ่นไว้เวลาไปเที่ยวบ้านดมกลิ่นไว้
เห็นเมืองไทย
อยากคุณขึ้นไป
ได้ช่องเดียวตัวไอ้ช่อง ชอบที่สุดเลย
จองที่เหรอลูก มาทางนี้มาทางนี้ ต้นข้าว เอาอย่าหันตูดให้พี่ๆดิลูก ว้าย
จะเป็นเพื่อเขานะเสร็จแล้ว
หาเป็นมิตร
เขาเอาไปเลย ไอ้โกลเด้นหนึ่งไอ้นี่หนึ่ง เป็นข้อจะสายนักล่า
ไปเรื่อยนะมันไปเรื่อยนะ
เย็น มันจะชอบแทรกแล้วมันก็คาบหนูคาบนกมา
เป็นล่อเป็ดเข้ามาทั้งเล้า
อ้าวโน่น
แป๊บเดียวได้มาแล้วเป็ด
เลย มันไปล่อเป็ดหลังบ้านมาทั้งเล้าเลย
ยกแล้วของจ่ายมาแล้ว
คือเหมาจ่ายเลย
ดีแล้วผมอยู่ในบ้านคิด
ไม่เหลือยกสูงด้วย
ไป
เก่งอุ้มนะ
มา
มีเสียงหนึ่งแน่
แต่จะไม่อยากให้มันยกสูงมากหรอกเพื่อนน้องตามยาก
มานี่
มา
หนักเกิน
อุ้มมาเลยครับ
มา
ได้เมียเลยเนาะ
หาเมียให้ได้นะจะรอ มันจะสร้างเถอะ
นั่งรถแม่รับจังหวัดนะครับ รับอย่างเดียวเลย
ดูแลที่ดีครับแชมป์แน่นอน
ไหนลูก
โอ้เขาสมบูรณ์ตั้งแต่เด็กเลยนะ
ครับได้สูง
เขาได้จักตัวพอ ขอบนี่
พี่แพรวามาแล้วลูก
แต่ว่าสายพ่อนะ
ไซบีเรียนค่ะ
ดอกเขา
ว่าเดี๋ยวให้มาอยู่กับพี่ออร์แกน
กินหัวแล้ว
โอ้ย นะครับเป็นคนเหมามือซะเนาะ
นี่
แต่ว่ามันเริ่มก่อน
ผู้บ่าวอุดรเนี่ย เอามาจากอุดรเลยเนี่ย
แสดงว่าคุยภาษาอีสานกับพี่ออร์แกนได้เลย
อีสานเลย
เป็นรอบนะ ที่
<laughs>
เป็น เนี่ยเดี๋ยวอะไรได้ขาดมาเลย
ไม่มา ไปไหน <laughs> เอาพิสูจน์ให้พี่อ้อมดูสิลูก ได้กลิ่นพี่ออแกนอะดิ ไปไหนไปไหน เอามาละ ต้นข้าวต้นข้าว ไม่สนใจเลย no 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 ครับ มาสิงโต
ขอดม
ได้ไหม
น้องลูก
ได้ไหม น่าจะได้อยู่นะ
ไม่ฉี่กบกันนะ ฉี่กบกันในห้องอีก น้องไงลูกจะชอบขี่น้อง
ได้ได้ โอ้ยพี่แกน
จะขี่น้องอีกแล้ว
น้ำลายยืดแล้วลูก
โอ้น้องน้อยใหญ่ขนาด
หำครับหำ
คงไม่มีเมีย
หำ หำ
อะลูกร้อนไหม
หนีแล้วค่ะร้อนก่อน
คือไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
ไม่เอาจะเอาให้ไปเล่นในห้องแอร์
น้องมันหนีไปแล้ว
อะไรกัน
ระวังตกบันไดนะ
โตแล้ว
น้องนะ
น้องโตแล้วน้องโตแล้วน้องขายาวแล้ว
เราไปทางโน้นมีปิ้นนะไม่เอา
น้องหนีเลยหางจุกตุก
เอาแกพาน้องไปแล้ว
โอ้ยทำไมเอาแกน้ำลายเยอะเหรอลูกจะกินเหรอ
จะกินน้องแล้ว
เหมือนหมูอ่ะ เราไปย่างกินได้ไหม
หลบแล้วหลบแล้ว หนูกลัวเหรอ นะ กลัวไหม ไม่กลัวหรอกเรามันสัญชาตญาณหมาป่า
มีเพื่อนไหมลูก แกมีเพื่อนไหม
อันนี้หมาหรือสิงโตครับเนี่ย
แกลูก
ผมตัวโตกว่าเดิมเยอะมากเลย
เขาจะอยากขี่น้องนะเขาไม่มีเมียเขาไม่รู้อะไรตัวผู้ตัวเมีย
อ๋อ จะขี่ไหวแล้วครับผมน้องอ่ะน้อง
ตัวเท่าแมวเองลูก
ไหว น้องจะรับ
เรียกหน่อยเรียกหน่อย
แกนเอาแกน
แกนซอฟอยู่
เอาไปหาจอไปหาจอ
ไหนซุปไหนซุป
ซอฟ
ตามด้วยตามด้วย
นี่แกนแกน
ไหนซุปไหนซุป
ไม่เอาไม่เอา
แกน
อยากเล่นกับน้องมากกว่า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
วิ่งหลบเลย
ใจเย็นเอ้าหาบ้านหน้าน้องอีก
แกน
อุ้ยครู
อ๋อ
เฮ้ยเอาเฮ้ยสู้นะสู้นะ
เฮ้ย จะไปขู่เรียกเขา
เอาละเอาละ
ไม่เอาละผม
นี่ นั่ง
พอแล้วพอแล้ว
ยังไม่กล้า
ไม่เอาไม่เอา
ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้นี่ก็ไม่ยอมแกดู
เอาจริงเหรอต้นข้าว
แกนแกนแกน
แกน
น้องก็
แกน
เล่นแล้ว
เอาแกน
หลบ
เดี๋ยวน้องตกบันไดนะแกน
หลบหลบ
ไหนหนึ่งก็สู้เว้ย
จนมุมแล้ว
แกน เอาแกน
แกน ครับ
เอาไงเราอ่ะ กล้าเล่นไหมไม่กล้าเล่นแน่นอนอาการนี้
น่ารักจัง หูตกข้างนึงได้หนุ่มอุดร
ก็เหรอหนูอุดร
มาจากอุดร
อุดรครับ
โอ้เจียไม่อุ้ย
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
งานด้วย
โอ้โห
ไม่ขยับเลย
ชอบกล้องเหมือนกันหรือว่า
ไม่ขยับเลย
ของกล้องอย่างดีเลย
ชอบกล้อง
เสร็จยังครับ
เสร็จแล้วค่ะอ่ะ
จะได้ไปครับ
เอาถ่ายกับลุงธีรพลหน่อยนะ
เดินเลาะ จะได้เดินเลาะต่อครับ
แล้วพี่แล้วพี่
ฮะ
โอ้ยถ่ายพ่อมันด้วย
อ๋อ โอเคค่ะพร้อมนะคะหนึ่งสองเป็นงานมากแพ้แร่มาก หนึ่งสอง โอเคค่ะ
นี่แล้วมา
ไปแล้วนะ ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย
โอ้
หล่อแท้
ได้ยินเสียง
<laughs>
เอามีเรื่อง
นั่ง
อ่า
เตรียมตัวเถียงอย่างเดียวครับเถียง
อ๋อรอกินกันไม่ลงเลยหรอก อย่าลืมไปติดตามต้นข้าว หมาด็อกแด็กด้วยค่ะ